ไข่ที่ไว้สำหรับทาหน้าขนมเปี๊ยะหรือพายแบบนี้นะคะ จริงๆเขาใช้ไข่แดงอย่างเดียวหรือว่าเขาใช้ไข่อะไรกันแน่ โดยปกติหลาย ๆ สูตรเราก็มักจะเห็นเจ้าไข่แดงนะคะ ที่เขาเอาไปผสมกับน้ำมัน หรือนำไปผสมกับน้ำเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่สีเหลืองไข่นะคะ หยดลงไป แล้วก็นำไปทาหน้าขนม จริง ๆ แล้วเทคนิคนั้นก็สามารถใช้ได้เลย แต่ว่าอีกอันนึงที่เชฟมดจะมาแชร์ในวันนี้คือชอบความเงานะคะ ของการที่ใช้ไข่แดง1ฟองค่ะ แล้วก็ใช้ไข่ขาวที่อยู่ในฟองนั่นแหละ ครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนกับส่วนผสมจนเข้ากันดี จากนั้นก็หยดสีลงไป อันนี้ก็ใช้สีเหลืองไข่นะคะ แล้วนำไปกรอง1ครั้ง พอเวลาที่เรานำไปทาหน้าขนมเนี่ย ขนมของเราอ่ะมันจะเกิดความเงามากกว่าการที่ไม่มีไข่ขาวนะ เพราะว่าไข่ขาวเนี่ยพอเวลาเราไปทาบนหน้าขนม ก็จะเกิดความเงาขึ้นมาค่ะ มากกว่าการใช้ไข่แดงเพียงอย่างเดียวนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือว่ามันจะทำให้ขนมของเราอะเวลาวางอยู่ในตู้นะ หรือเห็นอยู่ในกล่องอะมันจะเกิดแบบเหมือนแสงสะท้อนเป็นเงาๆนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครใช้สูตรนี้แนะนำว่าควรจะกรองด้วยนะคะ เพราะว่าการกรองเนี่ยจะทำให้ตัวที่เป็นไข่ขาวเมื่อไข่ขาวอ่ะมันไม่จับตัวเป็นก้อนๆริมๆนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าชอบเทคนิคแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์บอกไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยค่ะว่าชอบหรือใครมีเทคนิคแบบไหนที่อยากรู้ก็บอกกันได้นะคะ